สบายดีป้าลุง พบพ้อช่องน้องมอสคือเก่าลุงเอ้ย มื้อนี้ก็ กำลังสิแห่ข้าว อิหยังเกาะ จักแห่ข้าวหยังก็บ่ฮู้ มา คนกำลังมาลุงเอ้ย
หมอฟอมอยู่แล้ว หมอฟอมสูงเย็นบ่
<laughs> เดี๋ยวแม่น้องมอสเป็นตากล้องให้
โอ้ย เคยเข้าก็เข้าไปก่อนเป็นหยัง
ป้า พ่อน้องมอสได้เสื้อมา เออ เอาก็มาบ่ลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้กำลังเริ่มนะบ่ลุงเอ้ย อายายอะ ถ่ายให้เด้อ
สบายดีพี่น้อง แม่น้องมอสเป็นตากล้อง
แม่น แม่น แม่น
เบิ่งเนาะลูกเด้อ ซั่นแหละบ่ฮัม
แดงได้เลย เข้ามา
เลย เลย เบิ่งน้องหน่อยเด้อลูก มิง
มา เข้ามา ยังบ่ได้แห่ บ่ได้
อีได้แต้วนั่นแล้วว่ามาได้อีก
ขานั่นเลย
โอ้ย ฟ้าวแห่ทอน เดี๋ยวบ่มีเฮ้ย
ตอนหน้าไปข้อยสิมาเป็นเขยผู้ดีใกล้นี่
มาหยัง มาหั่งมามีบ่ มาเป็นลูกเป็นเต้าบ่ มาค้ำมาคูณ
ผู้ใดสิฮักนะบ่ในสาย
โอ้ย มาค้ำมาคูณ
บี้ บี้ให้เพิ่นถือสาดนะลูก ให้เอื้อยถือ
หากต่อหน้าไปเนี่ยข้อยสิมาเป็นเขยผู้ดีได้นี่ได้
มาแล้ว เขาจะอยู่ไสเขาเห็นอยู่
เขาจะว่า
ได้ลองเสนอก่อน ต้องเพิ่มได้เด้อ จอก เพิ่มจอกได้ดอก
งามทำนี่
งามก็ให้งามมันคนส่งมาได้เด้อ
ของนายดองน่ะเลี้ยงบ่เห็น
ธรรมดาเพิ่นว่าแล้วนี่เด้อสิว่า ดองยิ่งนี่กินหน่อย ดองซ้ายเลยกินหลาย เพิ่นว่า
บ่แม่น บ่แม่น
บ่แล้ว
อาจารย์มา
บ่แล้ว เบียร์กับจังเบียร์เบียร์นี่ อันนี้นะ รับกัน อันนี้ เป็นที่ มันจังบ่ยาก บ่เป็นหยัง ง่ายๆ
เอาอีกก็ได้ เอาสิ
โอ้ย ที่ไหนเหล่านี่
ดองนี่เนาะ
โอ้ย มันน้อยแล้ว
ดองมันมียิ่งกัน ก็กินหน่อยส่ำกัน แล้วก็ให้ส่ำนี้ ผู้ชายละให้หลาย ก็ยังว่าเด้ ผู้ชายละเอาหลาย เบียร์นี่ได้อยู่ ดองชาย อันนี้ดองค้ำดองคูณ ดองฮั่งดองมีเด้อ นี่เด้อ ไปนำแขกนำขา มาฮั่งมามี มาค้ำมาคูณแหละมื้อนี้ บ่แม่นสิจอกของเล่นๆ ได้ จอกฮั่งจอกมี ได้จอกนี่แม่นละว่า
ยังไง
บ่ยาก บ่ยาก
บ่ยาก เคยกินที่สองให้ข่อยได้
ข้าวกับข้าว ข้าวกับผู้มานำ ผัดบ่ข้าวบ่ข้าว
เป็นอะไรเว้ย
ข้าว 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 ข้าวโลด ข้าวโลด วันนี้แล้ว ไม่ใช่ค่าจ้างนะ
แม่
ค่าจ้าง ไปจ้างเด้อ เพิ่นมาเด้อ เอ้ย มีแล้วเว้า
บอกขนมบ่ได้จักห่อ
โอ้ย นั่นเด้ค่ะ เอา ปันกัน ไม่ก็ได้ผู้ทางลำเด้อ เอ้ย ง่อยตกเด้อ
เตรียมกินเที่ยงเลย
เอา สำนักก็ได้แล้ว สำนักก็ได้แล้ว อ้าว อ้าว คำพูดละบาดนี้ อยู่ดีมีแฮง จูงเอา จูงเอา
ไป ไปเลย ไปเลย โอ้ย
จะได้แฮงนะ
ได้แฮงบ่
ได้แฮง ขวดห้าขวด
แม่น
เฮ้ย มาก็มีเสียงเลยเนาะ มาเลยแม่เฒ่าเอ้ย แม่เฒ่าลูกเอ้ย ไปนั่งนี่อยู่ไสเนาะ แล้ว แล้วบัดนี้ กายเข้าห้องเลยเด้อ ซุมเจ้าอย่าอยู่ต่อเด้อ
ขันทองนะเฮ้ย นั่นขันทอง ขันทองนั่นนะ นั่นน่ะ
เอา นั่นแหละ เอ้ย สิบ่ลงบ่เห็นบ่ โอ้ย ภาษาเรา ตั้งศาลมาตั้งเป็นเพื่อน โอ้ย คนละมาตั้ง เออ ໄດ້ໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານຮັ່ງມີເປັນດີ ສ້າງເປັນຄອບ ຂໍເປັນເຮືອນ ຄັນມັນເຫຼືອລະມາໃຫ້ຂ້ອຍໜຶ່ງໃບໜຶ່ງ. ນັ້ນບໍ່ ຄັນບໍ່ພໍແລ້ວ ບໍ່ພໍແລ້ວເວີຍ. ນັບນຳກັນເດີ ນັບນຳກັນ.
ບໍ່ພໍກໍມາສູ່ໃນຈົງໃສ່ໂລດ.
ບໍ່ນັ້ນເລີຍ. ເປັນເງິນບາດຂຶ້ນພ້ອມເທົ່າໃດກໍ 10 ລ້ານເນາະ ຂຶ້ນພ້ອມ 10 ລ້ານ ເງິນບາດຈັກພັນນີ້ 15,000 ບາດເນາະ. ໄລ່ເບິ່ງເຮີ້ຍ ພໍດີໂລດເນາະ ພໍດີເນາະ.
ໂອ້ຍ 200,000 ສົ່ງຄືນມາ.
ໂອ້ ພໍດີ ບອກວ່າພໍດີແລ້ວກໍພໍດີແລ້ວ. ມີແຕ່ມອບເວນເຄນໃຫ້ ແລ້ວກໍມອບໃຫ້ເຈົ້າພໍ່ເຈົ້າແມ່ເພິ່ນ. ທີ່ ຄ້ຳຄູນມູນຄ່າ ຄ້ຳໜ້າຄູນຫຼັງ ບໍ່ໄດ້ຊື້ເມືອໜ້າ ບໍ່ໄດ້ຂາຍເມືອໜ້າເດີ ບໍ່ໄດ້ຂາຍລູກຂາຍເຕົ້າ ເປັນຮີດເປັນຄອງ ຮີດໃຫ້ໝໍຄອງບໍ່ໃຫ້ເສົ້າ ແລ້ວໃຫ້ນາງເຕ້ຍເດີ ເຈົ້າຮັ່ງເຈົ້າມີ ເຈົ້າກວ້າງເຈົ້າຂວາງ ບາດນີ້ລູກຫຼານເຮົາກໍດີ ແມ່ຫຍັງກໍ ແມ່ດອກຄູນ ໂອ້ຍ ເອື້ອຍເຕ້ຍບໍ່ ເອື້ອຍເຕ້ຍບໍ່.
ເອົາເນາະ ວຽກຂອງເຈົ້າພໍ່ລຸງຕາ ມອບແລ້ວເນາະ. ເອົາ ກ່ອນອື່ນສະແດງຄວາມຮັກແພງທາງເຈົ້າພໍ່ລຸງຕາທັງສອງກ້ຳສອງຝ່າຍ ແລະ ການຈັດຕັ້ງບ້ານເຮົາຈະໄດ້ຜ່ານ
ດີງາມ ໂດຍອີງໃສ່ຄວາມມັກຮັກລະຫວ່າງຊາຍຍິງ. ດັ່ງນັ້ນ ໃນມື້ອອກໃໝ່ 13 ຄ່ຳ ເດືອນ 2 ຄ.ສ. 2566 ຕົງກັບວັນອັງຄານ ວັນທີ 23 ເດືອນ 1 2024 ຈຶ່ງໄດ້ພ້ອມພຽງກັນຈັດພິທີສ້າງຄອບຄົວໃໝ່ໃຫ້ແກ່ທ້າວມອສ ສົມຮັກ ຄຳມະນີວົງ ອາຍຸ 17 ປີ ອາຊີບເຮັດນາ ເປັນລູກຂອງທ້າວສົມຮັກ ແລະ ນາງຈັນທີ ປັດຈຸບັນຕັ້ງບ້ານເຮືອນຢູ່ໜ່ວຍ 6 ບ້ານນາໂຮງ ເມືອງໄຊພູທອງ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ. ແຕ່ງກັບນາງດອກຄູນ ວັນນະສີ ອາຍຸ 16 ປີ ອາຊີບເຮັດນາ ເປັນລູກຂອງທ້າວດຳ ວັນນະສີ ແລະ ນາງນວນ ວັນນະສີ ປັດຈຸບັນຕັ້ງບ້ານເຮືອນຢູ່ໜ່ວຍ 3 ບ້ານໜອງເຂຍ ເມືອງສອງຄອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ. ຄ່າສິນສອດທັງໝົດ 59,999,999 ກີບ ຄຳ 1 ບາດ
ປາດໂທ້ ຄືຫຼາຍແທ້.
ຂຶ້ນພ້ອມມື້ແຕ່ງ 10 ລ້ານ ງົວໜຶ່ງໂຕ ຍັງຄ້າງ 49,999,999 ກີບ ກັບງົວໜຶ່ງໂຕ.
ແລະພວກເຖົ້າພວກແກ່ ທັງພໍ່ທັງແມ່ ໄດ້ມີທຳລາບາສີໃຫ້ພວກເຈົ້າເດີນາງເດີ. ມີທັງເຖົ້າຄຸນໝູ່ສາຫາມ ຜູ້ຕິດຕາມກໍແມ່ນພໍ່ແລະແມ່ ເພິ່ນຈຶ່ງຕາດມາກັນມາແຕ່ງພາຂວັນ ມີທັງທຽນພັນ ແລະດອກໄມ້ ທຽນທູບໃຕ້ອາດບູຊາ ຂ້າວແດກງາຫອມປັນຕົ້ມ ກໍຕົ້ມເຕັມຖາດ ເຂົ້າປາເຕັມຂັນ ມີທັງໝູມັນ ແລະຕົ້ມໄກ່ ຕິບເຂົ້າໃໝ່ມາຊອກບູຊາ ມາລາຫອມອຸ່ນເອົ້າ ນ້ຳເຕົ້າແກ້ວໃສ່ພາຂວັນ ໃນພາຂວັນມີຄຳຕັນທຸກເຍື່ອງ ເຄື່ອງກິນມີທຸກອັນຈົນນັບບໍ່ຖ້ວນ ມີຫຍັງລະ ມີທັງພາຫວານພ້ອມພາຄາວເດລະດາ ໄປໄດ້. ເອົາ ບັດນີ້ກະຊິໄດ້ ຫຼັງຈາກສູດຂວັນ ຄືວ່າເວລາເອີ້ນຂວັນຫັ້ນນະ ພວກເຈົ້າຊິຜູກໂລດບໍ່ ຫຼືວ່າຖ້າສູດຂວັນແລ້ວ ກໍຕາມສັດທາເດີ. ຄັນວ່າມາເດີຂວັນເອີຍ ຈະຜູກແຂນ ກະຖືວ່າກະໄດ້ ແຕ່ຫາກບໍ່ສັບສົນ ແຕ່ຫາກເອົາມາແລ້ວໂລດກະໄດ້ ອີງຕາມສັດທາເດີ. ຄັນວ່າເອີ້ນ ສາທຸ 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 ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະຣະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະຣະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະຣະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ພຸດທັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ. ທຳມັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ສັງຄັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ. ສາທຸ. ສີສີເທເທ ປະພອນ ວອນແວນວິເສຕານິເລເຕໂສ ໄຊ